เขาไม่ได้ขึ้นทางนี้ ไอ้หนู โอเค โอ้โห มาเลย
เริ่มต้นตรงนี้ก่อน รองเท้าพี่กายอยู่ไหนอ่ะ
จะเป็นเล่นเลยค่ะ จะเล่นอะไรก็เล่นเลย
ขอรองเท้าขอรองเท้าพี่กายเอ๊ะ
ระวังระวังเอาก้าวมานี่
กัดก้า ช่องชื่อว่ากัดก้า
อืม
นี่ค่ะ ป๊าป๊าหนูไม่อยากขอรองเท้ารองเท้า ป๊าป๊า
อืม โอ้โห
ป๊าป๊า
ถอย เอ๊บ
ทำไม
<laughs> เริ่มใหม่
ป๊าป๊าค่ะดูนะ สบายจังเลย ป๊าป๊า
โอ้ ตบมือ เย้ เอา อากาไปไหนเนี่ย เฮ้ยอากาทำไมมันขึ้นได้วะเนี่ย
มาดูที่ตรงสีน้ำเงินนะคะ
อืม
พี่เอ๋ หนึ่งสองสาม
ฮิ ว้า
เจ็บ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเลย โอ้ จะเป็นวันนี้วันนี้วันนี้ อืม เดี๋ยวต้องเอาน้องไว้ก่อน อากาเอาอีกไหม ลงมาอีกเร็ว เอาเลย หนึ่งสอง โอ้ เก่งตบมือตบมือก่อนตบมือ ไม่ตบ จะเล่นนี้เหรอ เอา
อุ้ม
อืม
โอเคไปรอเลย
เดี๋ยวโอเค ไป ฮี <laughs> ปล่อย มาแล้ว เอาอีกเหรอ แคมเปญอย่าเพิ่งลงมาค่ะ อัดก้าไป
สีส้มตรงนี้ค่ะ ป๊าป๊าขา
ระวัง เกือบแล้ว
มาดูตรงนั้นนะคะ
เดี๋ยวรอก่อนนะ โอเคมาเลย อ้าว ฮะ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงมาแล้วคนเดียวด้วยมามาออกมาเร็วๆโอ้ ไหนแชมเปญลงมาลูกมา เลย ไม่ได้ขึ้นทางนี้ <laughs> เขาไม่ได้ขึ้นทางนี้ไอ้หนูโอ้มันขึ้นไปได้ไงเนี่ย เอาเลยไปไหนต่อไป <laughs> ระวังน้องระวังน้องจะเป็นออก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 ก่อนออกก่อน อืม <laughs> ไปเลยขึ้นไปเลยจับไปดีจับไปดีขึ้นไปอีก
เย้ไปแล้ว
เดี๋ยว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 รอให้น้องลงมาก่อนแชมเปญ เออมันลงท่าอะไรของมันเนี่ย อืมโอ้โห ขนาดนั้นเลย
ชื่อ
แชมเปญมา
ชื่อช่องว่ากัสการ์ Channel
ว้าว
กัสการ์ Channel
สนุกไหมคะ
เย็นหนูเลยค่ะ
โอ้ จึงจึงจึง
มาแล้วอันนี้ ดูค่ะอันนี้ลื่นมากเลย หนึ่งสองสาม
โอ้โห หัวหัว อืมอืม
อาจารย์ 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 โอ้ โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาจารย์หอย หนึ่ง หนึ่งสองสาม
หัวอยู่คนเดียว
โอ้
โอ้
ยโอ้
โห
ยโอ้
โอ้โหทำไมลงท่านี่
ย หนึ่งสองโอ้ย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  โอ้ย
จะเป็นระวัง โอ้
ไหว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 
อะไรขนาดนั้นเนี่ย ปากกลับละ
ไม่